คุณผู้ชมคะทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามความคืบหน้าการบังคับใช้กฎหมายและแก้ไขข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องในชุมชนชาวเลเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเร่งดำเนินการตามกฎหมายอย่างเป็นธรรมค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงกรณีปัญหาข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเลเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลพร้อมด้วยกรมการปกครองกรมที่ดินกรมธนารักษ์กรมประมงกรมสอบสวนคดีพิเศษและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันประชุมติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาที่ดินพิพาทบนเกาะหลีเป๊ะณห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดสตูลโดยมีการติดตามการดำเนินการเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายดำเนินคดีกับโรงแรมที่พักรีสอร์ทที่มีพฤติกรรมบุกรุกที่ดินและมีการก่อสร้างอาคารสถานที่โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นปัญหาเรื้อรังมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีรวมถึงการแก้ไขปัญหาพื้นที่การทำประมงพื้นบ้านของชาวประมงในพื้นที่ร่วมกันกับกรมอุทยานแห่งชาติค่ะ การดำเนินคดีกับโรงแรมและสถานประกอบการต่างๆที่มีการก่อสร้างอาคารสถานที่รุกล้ำที่ดินของกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต ล่าสุดในส่วนของโรงแรมนั้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด แห่งค่ะส่วนกรณีของการเพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงที่ สิบเอ็ด ได้ดำเนินการไปแล้วโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนต้นเดือนพฤษภาคมนอกจากนี้ยังสามารถติดตามจับกุมนางสาวพัชรินทร์ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมขนาดใหญ่มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสตูลซึ่งถูกดำเนินคดีจากกรณีการก่อสร้างอาคารที่พักบุกรุกพื้นที่ป่าและพื้นที่อุทยานแห่งชาติโดยนางสาวพัชรินได้หลบหนีหมายจับดังกล่าวจนเหลืออายุความเพียงหนึ่งปีเท่านั้นค่ะก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาและทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองยังได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่สืบสวนดำเนินการขยายผลติดตามเส้นทางการเงินของนางสาวพัชรินเพิ่มเติมด้วยซึ่งได้มีการอายัดทรัพย์ไว้บางส่วนแล้วนะคะและส่งเรื่องให้ทางปปง.ดำเนินการยึดอายัดทรัพย์ตามกฎหมายต่อไปค่ะ
วันนี้ผมเองนะครับก็ลงมาประชุมร่วมกับท่านรองชาตรีรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับนะซึ่งเราก็เป็นคณะทำงานทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กด้วยกันนะครับนะวันนี้ก็ต้องเรียนนิดนึงว่า วันนี้ที่ผมลงมาเนี่ยก็ติดตามเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในส่วนตำรวจนะครับ นะวันนี้ในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาโรงแรมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดโรงแรมนะครับเราจะแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องการบุกรุกเรื่องการแพร่ถางต่างๆเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายในวันศุกร์หน้า ส่วนเรื่องการเพิกถอนที่ดินแปลงสิบเอ็ดนะครับวันนี้เราคุยกับทั้ง กรมที่ดินทั้งท่านอธิบดีมาแล้วนะครับก็กรอบเวลาน่าจะเพิกถอนได้เนี่ยประมาณเดือนการประชุมต่างๆน่าจะมีผลนะครับประมาณเดือนต้นๆพฤษภานะครับนะฮะวันนี้เราคุยกันแล้วนะครับก็น่าจะเพิกถอนได้ประมาณต้นพฤษภานะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเพิกถอนแปลงที่สิบเอ็ดได้นะครับนะก็จะเห็นความชัดเจนแล้ว ทีนี้เนื่องจากบนเกาะหลีเป๊ะเนี่ยครับวันนี้ ที่ดูนะครับมันมีปัญหาเยอะมากนะครับเยอะตั้งแต่อะไรครับหนึ่ง ไม่มี ไม่มีเส้นทางที่เอาขยะไปทิ้งนะครับขยะกองเต็มไปหมดที่ผมลงไปดูนะครับในพื้นที่สอง มีการสร้างพื้นสร้างอาคารต่างๆทับ ร่องน้ำต่างๆนะครับ นะซึ่งถ้าหากว่าปล่อยไปอย่างนี้นะครับนะนะอีกสักพักหนึ่งหลีเป๊ะเนี่ย ก็จะไม่ใช่ที่ที่ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับ ชาวไทยและชาวต่างชาติมันก็จะเน่าทั้งเกาะ นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการวันนี้ของรัฐบาลนะครับปัจจุบันนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านจึงได้สั่งการมอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นประธานและทำงานร่วมกับท่านผู้ว่าการจังหวัดร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้เนี่ยในเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยเราไป ได้มากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในอาทิตย์หน้าก็จะแจ้งข้อหาทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของโรงแรมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดโรงแรมนะส่วน คุณพัชรินทร์นะฮะวันนี้เราจับกุมตัวได้แล้วหลังจากที่หนีหมายจับนะครับหลบหนีหมายจับเนี่ยนะครับมาประมาณ สี่ห้าปีนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ คดีนี้เป็นคดีที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาแล้วนะครับเรื่องแผ้วถางบุกรุกนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของคดีนี้นะครับ ไม่ได้หมายว่าจะจบแค่นี้นะครับวันนี้ผมก็สั่งให้เอา สำนวนการสอบสวนตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเอามาดูทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเตรียมดำเนินคดีความผิดฐานอาญาฟอกเงิน เพราะลืมว่าคดีความความผิดฐานบุกรุกแผ้วถางเป็นความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงิน นะครับท่านอย่าลืมนะครับว่าโรงแรมทุกอย่างนะครับที่ท่านบุกรุก บุกรุกแผ้วถางต่างๆเนี่ยครับพื้นที่ของของรัฐนะของทรัพยากรธรรมชาติเป็นความผิดมูลฐานความผิดฐานอาญาฟอกเงินทั้งสิ้น นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของเจ้าที่รัฐนะครับวันนี้เราได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ครบนะครับเราก็จะมาประชุมร่วมกันพิจารณาร่วมกันว่าตั้งแต่ในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับเช่นยกตัวอย่างมีเจ้าที่รัฐนะครับกี่คนนะครับ มีเจ้าที่หน่วยต่างๆกี่คน นะแล้วปล่อยให้มีการลุกล้ำนะมาเป็นเวลานานแค่ไหนนะครับเหล่านี้เราก็จะมาดูว่าเป็นความผิดในเรื่องของการ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นะครับนะเมื่อท่านเป็นเจ้าที่แล้วท่านอยู่บนเกาะทุกวันนะครับรับผิดชอบและปล่อยให้มีการบุกรุกทุกวัน โดยไม่มีการดำเนินการอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับอย่างนี้ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะก็จะไล่ดำเนินคดีเจ้าที่รัฐย้อนหลังไปทั้งหมดนะเหมือนเรื่องปืนปากเกร็ดที่หายไปนะครับก็ต้องไล่ดำเนินคดีกับผู้กับสภ.ปากเกร็ดย้อนหลังไปว่าตั้งแต่เป็นผู้กับคนไหนเอ่อปืนหายนะครับหายไปตั้งแต่สมัยใครนะครับเหล่านี้เป็นความผิดตามกฎหมายตามพรบปปชที่นะครับ